พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
การปฏิบัติตนในศาสนพิธี ศาสนพิธีหมายถึง พิธีกรรมทางศาสนาที่กำหนดให้ศาสนิกชนของแต่ละศาสนาได้ยึดถือปฏิบัติ เพื่อเป็นการสืบทอดศาสนาให้คงอยู่ต่อไป ศาสนพิธีของพระพุทธศาสนาเช่น พิธีทอดกฐิน พิธีบรรพชาสามเณร และอุปสมบทเป็นพระภิกษุ พิธีขึ้นบ้านใหม่ ศาสนพิธีของศาสนาอิสลาม เช่น การละหมาด การถือศีลอด ศาสนพิธีของศาสนาคริสต์ เช่น พิธีรับศีลศักดิ์สิทธิ์ ศาสนพิธีของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เช่น พิธีศาสตร์ พิธีสังสการ ในการเข้าร่วมศาสนพิธี ศาสนิกชนทุกคนควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องและเหมาะสมตามหลักการของแต่ละศาสนา